สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milady Ruyi นะคะ วันนี้ดิฉันไม่ได้หายไปไหนนะ แต่ว่าช่วงนี้คือยุ่งกันนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณเห็นจาก title แล้วเนาะว่าวันนี้ฉันจะมารีวิวตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ serum ของบ้าน Kamedis นะคะ เป็น Kamedis Bio Balance Barrier Protecting Serum ค่ะ ตัวนี้เป็น serum ที่ถ้าคุณเคยเห็นกันมานานๆสำหรับคนที่เคยใช้แบรนด์ Kamedis นะคะ คุณจะจำได้ว่าเขามีครีมตัวหนึ่งที่มันมีลักษณะที่เป็นแบบครีมตัวชูโรงของเขาอะแล้วดิฉันก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคะจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะคะ แต่เหมือนจะเป็น Face and Body Topic something นะคะ ประมาณนั้น อันนี้คือเป็น serum ค่ะที่ล้อสูตรมาจากตัวนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่เกิดมาแบบนี้ เพราะกำลังจะบอกว่า serum ตัวนี้มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับตัวครีมตัวนั้น แต่แค่มาในรูปแบบ serum เพราะฉะนั้นมันเลยกำลังจะบอกอะไรเราบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวดิฉันให้คุณดูเนื้อสัมผัสก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเฉลยตอนนี้ก็คือรู้หมดเลย เพราะมันมีแค่หนึ่งประโยคเท่านั้นแหละที่สามารถอธิบายได้นะคะอันเนื้อสัมผัสนะคะ มีความหยุ่นเล็กน้อย มีความสัดส่วนน้ำดีเลยนะคะ แบบน้ำใช้ได้ ไม่ได้แบบแตกฟึ่มขนาดนั้น แต่ว่าคือมีน้ำแล้วก็มีความเป็นสีเหลืองตามเอกลักษณ์ของแบรนด์นะคะ คือแบรนด์เขาเคลมว่าตัวเองเป็นความเรื่องของพืชพฤกษศาสตร์อะไรเงี้ยเยอะๆที่ใส่มานะคะ มันจะไม่ได้เป็นสีที่มาจาก chemical มันจะเป็นสีที่ได้มาจากสารสกัดจากพืชเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีความสีเหลืองนิดนึง แต่ว่าเวลาทาไปแล้วอะค่ะ หน้ามันไม่ได้ดำแบบโดนอมของโดนของอะไรขนาดนั้นนะ ราหูอมอะไรอย่างเงี้ยไม่นะ แล้วก็สำหรับกลิ่นเนี่ย กลิ่นจะมีความคล้ายกับตัวที่เป็นครีมของเขาแทบทุกตัวเลยค่ะ กลิ่นมันจะไปในทำนองเดียวกันหมดเลยอะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเขามีส่วนผสมที่เป็นชูโรงเกี่ยวกับด้านพืชนะคะ เข้ามาหลายตัวมากๆ แล้วตัวหนึ่งที่ฉันรู้สึกชอบเวลาที่มองส่วนผสมอะไรก็แล้วแต่แล้วเจอตัวเนี้ยเราจะชอบมากก็คือ Licorice Root ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวดิฉันอาจจะทิ้ง finish อันนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้กลับมาดูว่า โอเค หลังจากที่มัน dry down แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือ คุณดูความที่มันกลายเป็นน้ำของเขาสิ เห็นป่าวว่ามันเริ่มแบบซึมซืบเข้าไปแล้วนะคะ เห็นไหมให้คุณจำ texture อันนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาอธิบายในเรื่องของประสบการณ์การใช้นะอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะมาในปริมาณ 30 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็หลังเปิดใช้นะคะ อยู่ได้ 1 ปีหรือ 12 เดือนนั่นเองนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ โอเค ตัวนี้นะคะสีอาจเข้มขึ้นได้ตามระยะเวลาที่ผ่านไปนะคะ คือแม้กระทั่งว่าคุณเก็บไว้เฉยๆ มันก็มีโอกาสที่จะแบบสีมันจะเข้มขึ้นได้ แต่ตราบใดที่มันยังไม่หมดวัน expire ด้านล่างตัวนี้ค่ะ หรือเป็นวันแบบหมด shelf life อะอย่างตัวนี้หมด 2027 ถูกไหม ถ้าเกิดว่าคุณเก็บไปจนถึงเดือนนี้ 2027 แล้วคุณยังไม่เปิดอะค่ะ สีมันอาจจะเปลี่ยน แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณ ใช้หลังจากนี้คือคุณไปเปิดเดือน 1 2027 เลยอย่างเงี้ย ไม่แนะนำแล้วนะ คือ EXP อันนี้คือที่สุดนะคะ ให้ยึดเอาวันที่คุณเปิดหลังจากวันที่คุณเปิด 12 เดือน มันหมดเมื่อไหร่ ให้ใช้ยึดเกณฑ์นั้น แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เปิด ให้ยึดเกณฑ์นี้นะคะ ว่ามันเปิดไปแล้วอยู่ได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสที่สีอาจจะเปลี่ยนได้ และถ้าสีเปลี่ยนถามว่ายังใช้ได้ไหม ให้ดูวันหมดอายุอันนี้เนี่ยแหละ ว่ามันหมดหรือยัง ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หมดหรือมันใกล้ๆอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่แบบไม่ไว้วางใจคุณก็ นะคะ นั่นแหละ แล้วตัวเนี้ยค่ะ เท่าที่ลองใช้มาเนี่ย แต่ว่าใช้ตัวอื่นของแบรนด์เขานะ ตัวสีของเนื้อสัมผัสเขาค่ะ ตัวสีของเนื้อผลิตภัณฑ์เขาอะค่ะ จะมีความแตกต่างกันไปแล้วแต่ล็อตนะ บางล็อตก็จะเป็นสีเข้ม บางล็อตก็จะออกเหลืองนิดนึง คือมันขึ้นอยู่กับการ sourcing ของเขานะคะ ว่าเขาได้ ingredient มาในแบบลักษณะไหนนะ ก็อันนี้ก็เข้าใจได้นะคะ ด้วยความที่มันเป็นความธรรมชาติมากๆ แล้วมันเป็นพวกพืชสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่มันจะได้ใบอ่อนใบแก่อะไรอย่างงี้มาอยู่แล้วนะคะ แต่ถามว่าได้ผลดีไหม ก็คงจะได้ผลดีนั่นแหละ ตัวนี้เป็นของประเทศฮังการีนะคะ Made in Italy ค่ะ แล้วก็เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะคะ ส่วนผสมตัวแรก Water Aqua นะคะ เป็นน้ำนั่นเองนะคะ ถัดมาเป็นกลีเซอรินให้ความชุ่มชื้นนะคะ ตืดตืด glucoside นะคะ เป็นเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นเหมือนกัน ถัดมาเป็นอ่านไม่ออกเลย Ailanthus something โอเค อธิบายก่อนนิดหนึ่งว่าในเนี้ยด้วยความที่เขามี พวกพืชสมุนไพรมาเยอะ ดิฉันจะขอรวมพืชสมุนไพรเหล่านี้เป็นในเรื่องของการลดการอักเสบ ทั้งหมดเลยนะคะ คือพืชอะค่ะ อะไรที่เป็นสารสกัดมาจากพืชอะมันจะทำได้ 2 อย่าง คือ 1 เป็น antioxidant คือช่วยในเรื่องของการ ต่อต้านอนุมูลอิสระเนาะลด ความบาดเจ็บ ลดความเสียหายจากแสงแดด แล้วก็ในอีกแง่มุมหนึ่งคือการลดการอักเสบด้วยนะคะ ซึ่งการอักเสบอันนี้มันก็มีมาได้ในหลายส่วนนะ ไม่ว่าจะเป็นการอักเสบจากในผิวเอง หรือว่าการอักเสบที่เกิดจากสภาพแวดล้อมมลภาวะแดดอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งในนี้เขารวมมาหมดแล้วนะคะ มันก็จะมีพวก <laughs> อ่านไม่ออกจริงๆนะคะ ถัดมาเป็น licorice และ licorice นี้เป็นสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ เป็นสารสกัดที่ส่วนใหญ่เวลาที่ในแบรนด์แพทย์หรือแบรนด์ที่เขาคิดมาอย่างดีแล้วว่า for sensitive skin เนี่ย เขาจะชอบดึงเอาตัว licorice อะค่ะมาเข้ามาใช้นะคะ Palmatum root extract นะคะ แล้วก็มีแบบ root extract มาอีกประมาณ 3 ตัว มี scutellaria ด้วยนะคะ คุ้นๆนิดนึง ถัดมาเป็นโซเดียม hyaluronate ก็ให้ความชุ่มชื้นค่ะ niacinamide วิตามิน B3 นะคะ ช่วยเรื่องของการลดอาการอักเสบ แล้วก็ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นด้วย allantoin ลดการ อักเสบนะคะ โทโคฟีริล วิตามิน E นะคะ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็ลดการอักเสบค่ะ แพนตินอล วิตามิน B5 นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็แมกนีเซียม ส่วนใหญ่แล้วค่ะ แมกนีเซียมที่ใส่มาเนี่ย มักจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบได้ด้วยนะคะ คือบางทีคุณอาจจะไม่ทันรู้ว่าพวกแมกนีเซียมอะค่ะ มันช่วยอะไรได้บ้าง มันจะเป็นตัวส่วนผสมที่แบบมักอยู่ในครีมแบบ pseudo cream อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถัดมาเป็น zinc gluconate ค่ะ ก็ช่วย zinc gluconate แมกนีเซียมอะไรพวกนี้มันจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบได้ มันมักจะอยู่ในครีมที่แบบเอาไว้ทาก้นเด็กอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ copper gluconate same เป็นเหมือนกันนะคะแอมโมเนียม something อันนี้เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการฟอร์มเนื้อแล้วนะคะ แล้วก็เป็นฟอร์มเนื้อและ phenoxyethanol อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการpreservative คือการเสียนะคะประมาณนี้ละกันนะคะคร่าวๆนะคะ ในแง่ของการทำงานของสมุนไพรเหล่านี้ดิฉันจะไม่ลงลึกละกัน เพราะว่าดิฉันก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ถ้าคุณอยากได้ว่าแต่ละกลไกของสมุนไพรแต่ละตัวเขาทำงานยังไง ก็แนะนำว่าให้คุณลองถาม Chat GPT อะไรอย่างนี้ดูนะคะ หรือคุณอาจจะไปถาม AI ตัวอื่นก็ได้ หรือถามหมออะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็น่าจะรู้มากกว่าดิฉันนะคะ เพราะว่าดิฉันก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพฤกษศาสตร์อะไรพวกนี้เนาะ ทีนี้คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่ามัน dry down นะคะ ดิฉันก็จะให้คุณดู finish ก่อนสักนิดนึง อันนี้คือยังไม่ full นะคะ ดิฉันกำลังเกรงว่าถ้าสมมติว่า fully แล้วอะคุณอาจจะมองไม่เห็น เพราะมันอาจจะหายไปกับผิว เพราะดิฉันก็ผิวเหลืองด้วยเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็ดูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมัน fully หลังจากที่ดิฉันอธิบายในเรื่องของประสบการณ์การใช้แล้วเนี่ย แล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีก็ได้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ บอกตรงนะว่าแอบคาดหวังเยอะว่ามันจะดีมากๆ แต่ผลลัพธ์ของดิฉันก็คือมันไม่โอเคกับผิวดิฉันเลย คือผิวของดิฉันนะคะต้องบอกก่อนว่าเท้าความไปก่อนหน้านี้สักประมาณ 3-4 เดือนว่าดิฉันใช้ BHA ของป้าพอลล่าเนาะ แล้วทีเนี้ยค่ะเกิดการระคายเคืองหนักมาก แล้วก็คือผิวแบบ barrier พังเละเทะไปหมดเลย จนถึงตอนนี้คุณก็จะยังเห็นได้อยู่ว่า barrier มันแบบ มันนานมากกว่ามันจะกลับมา เป็นเหตุผลที่ดิฉันบอกเสมอว่าเวลาที่ฉันจะลองอะไรก็แล้วแต่ดิฉันตัดสินใจนานมากนะ แล้วก็อาจจะตัดสินใจไม่นาน แต่ว่าต้องคุยกับตัวเองอยู่สักพักนึงเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ก็ต้องรับผลนะยอมรับให้ได้ ก็ต้องยอมรับให้ได้ตามนั้นนะคะ ก็ไม่โทษใคร โทษตัวเองนะคะ เพราะว่าอยากลองเองก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ เท่าที่ลองตัวเนี้ยที่เอาเข้ามาลองในช่วงนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ตั้งแต่แรกเลย ไม่แนะนำสำหรับคนที่ ว่าไงไม่เคยใช้ตัวนี้มาก่อนแล้วผิวพังอยู่ แล้วลองตัวนี้เลย มันมีโอกาสทำให้ผิวคุณแย่ลงได้เหมือนกัน ซึ่งเราประสบปัญหานั้นเหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าเราอะพอพังจาก BHA แล้วอะเรารอให้ฟื้นสักพักหนึ่งสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราก็เริ่มตัดสินใจใช้ตัวนี้ เพราะว่าเราอยากรู้ for the sake of review อะ you know ฉันก็อยากจะรีวิวเหมือนให้คุณดูเหมือนกันนะคะว่าโอเค ถ้าสมมติว่าคุณประสบปัญหาการผิวเกราะป้องกันผิวที่มันพังจาก BHA มันจะช่วยได้ไหม แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีสภาพผิวคล้ายดิฉันน่ะ คุณใช้ตัวนี้แล้วมันจะแบบ tends to work หรือแย่ลงอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ผลปรากฏออกมาว่ามันแย่ลง เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันแย่ลงยังไงนะคะ คือหลังจากที่ใช้ตัวนี้อ่ะครั้งแรก มันแอบรู้สึกเหมือนกับว่าผิวมันมีความแดงขึ้น แดงเพิ่มขึ้น แต่ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะ ผิวมันยังไม่ stable เท่าไหร่ เราก็เลยยังคงพยายามที่จะโอเคปลอบใจตัวเองก่อนสักนิดนึง ใช้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะว่ามันจะโอเคไหม คือตัวที่เราใช้ควบคู่ด้วยคือเราใช้ No Expert แล้วก็ตัว Bell Balance ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้คู่กับ Pioderm สุดรักของเราเหมือนเดิมนั่นแหละนะ เนี่ย Pioderm นะคะ เหมือนเดิม ซึ่งมันดูแบบไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่เลยนะคะ แต่มันทำให้ผิวมันแดงขึ้น แล้วก็ยังชะละล่าใจอยู่นะคะ ก็โอเคใช้ต่อไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผลปรากฏว่าผิวมันไม่ได้ดูดีขึ้นเลยอะ่ะ มันยังคงแดงอยู่เหมือนเดิม แล้วมันก็ยังคงแบบมีความแดงเพิ่มขึ้นในทุกวันอย่างเงี้ย มันไม่รู้สึกดีเลย ก็เลยตัดสินใจเอาออกนะคะ พอเอาออกปุ๊บ ดีขึ้นเลย ผิวแบบ calming ผิวแบบจากที่หน้ามันมีความแดงแบบช่วง เป็นช่วงแบบเป็น area นิดนึง แต่ว่ามันกระจายทั่วหน้า แล้วก็ปกติแล้วอะถ้าสมมติว่าดิฉันมีอาการระคายเคืองใช่ไหมจุดอ่อนที่สุดอะคือจะเป็นช่วงนี้ ซึ่งช่วงนี้มันแดงแบบแปลกอะก็เลยหยุดนะคะ พอหยุดแล้วรู้สึกว่าผิวดีขึ้นเลย แบบกระโดดไปเลยนะคะ จากที่ปกติแล้วเราลง Pioderm ตัวเนี้ย สุดท้ายแล้วอะผิวมันจะค่อยๆเย็นขึ้น พอหยุดตัวนี้ปุ๊บโอเค ก็เริ่มรู้สึกได้ว่าผิวมันเย็น มัน calming มัน cooling ขึ้นนะคะ ไม่ได้ cool แบบเย็นมิ้นนะ คือรู้สึกว่ามันแบบสบายขึ้นอะก็เลยหยุดตัวนี้ พักไปอีกประมาณ 3 อาทิตย์ เพื่อให้ผิวมันแบบ fully recover ขึ้นมา กลับมาใช้อีกรอบนึง ประมาณ 3 วัน เอาอีกแล้ว ผิวจากที่มันอย่างเงี้ยมันเริ่มแบบ มันเหมือนมันถูกแบบต้านไว้อะไม่ทำให้แบบผิวดีขึ้นนะคะ เลยรู้สึกได้ว่ามันเป็นที่ตัว serum ตัวนี้หรือเปล่า ก็เลยลองหยุดต่อไปอีก คือตัวเนี้ยมีการปรับเอาเข้ามาใช้อยู่ประมาณ 3 รอบนะคะจนกระทั่งวันนี้ซึ่งผ่านมาจากช่วงนั้นที่โดน BHA คือดิฉันพังจาก BHA ตอนช่วงประมาณปลายมีนาเนาะ แล้วเรียกว่าเป็นเมษาละกัน เมษามีการลองตัวนี้เพิ่มเข้าไป แล้วก็ มาเรื่อยๆจนถึงตอนเนี้ยที่เป็นเดือน July คือเดือนอะไรมิถุนากรกฎาเดือนกรกฎาแล้วก็เลยลองอีกเมื่อเช้านะคะผลปรากฏว่าคือเหมือนกันเลยผลลัพธ์เหมือนกันพอกลับกลายเป็นว่าพอลงตัวนี้ไปแล้วอะค่ะเมื่อเช้าช่วงเช้าอะปกติเวลาที่ฉันลงแบบโนเอ็กเปิด ATG PO เดิมอะไรอย่างเงี้ย ปกติผิวจะแบบเป็นผิวแบบสีแบบเท่าคอนะคะคือสีแบบสว่างกว่าคอนิดนึงนะแต่ว่าจะแบบสว่างประมาณเนี้ยก็คือปกตินะคะแต่ว่าพอสลับมาเป็นตัวนี้คือเป็นโนเอ็กเปิดแล้วก็ตัวนี้แทน ATG ไปนะคะเพราะว่าดิฉันจะใช้แค่ตัวเดียว พอใช้ไปปุ๊บมัน แดงอีกแล้วมันมี อาการร้อนผิวมันไม่ได้ร้อนแบบวูบวาบนะมันเป็นอาการร้อนที่แบบ อุ่นๆ ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นมันก็เริ่มมีอาการแดงแล้วก็ค่อยๆมีอาการตึงผิวที่เป็นแบบตึงเลยอะ ตึงที่หมายถึงแบบน่าจะแตกอะ ตึงแบบ ตึงเริ่มแสบอะค่ะเราก็เลยรู้สึกได้ว่าไม่ดีแล้วก็เลยล้างออกค่ะพอล้างออกแล้วลงสกินแคร์แบบเดิมคือโนไปเปิดอะไรว่าไปนะคะพอลงแบบเดิมปุ๊บโอเคผิวกลับมาแต่อาการตึงยังคงอยู่คือกลายเป็นว่าตอนนี้มีอาการตึงตรงช่วงแก้มตรงนี้ตึงตรงหัวคิ้วตรงนี้ตึงไปเลยนะคะจากก่อนหน้านี้ไม่มีอาการอะไรเลยเพราะว่ามันเริ่มแบบกลับมา stable แล้วดิฉันก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะมันก่อนหน้านี้มัน stable มาตลอดจนแบบมาตอนช่วงเนี้ย ที่แบบลองใช้ตัวเนี้ยก็เลยต้องล้างออก แล้วก็ได้ข้อสรุปในวันนี้นั่นเองว่าดิฉันขอสรุปในวันนี้ว่า Kamedis ไม่เหมาะกับดิฉันค่ะซึ่ง Kamedis อะถ้าคนที่ใช้แล้วดีคือดีไปเลยยินดีด้วย happy ด้วยเพราะว่าคุณได้เจอสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งอันดับที่8ของโลก <laughs> หรือ9แล้วนะตอนนี้ นั่นแหละก็คือยินดีด้วยถ้าเกิดว่าคุณใช้แล้วมัน work นะคะแต่สำหรับดิฉันแค่จะมา แชร์เฉยๆว่าถ้าในมุมมองของคนที่ผิวอ่อนแอง่ายแล้วก็พอมันล้มแล้วหนึ่งทีอะค่ะ serum ตัวนี้ไม่ใช่ serum ที่จะช่วยกู้ผิวของดิฉันได้แล้วก็ไม่ใช่ serum ที่ฉันจะใช้ได้ด้วยเพราะว่าน้องเขาไม่รักดิฉันนะคะเขาน่าจะรักกับคนอื่นมากกว่านะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า Kamedis ทุกตัวจะไม่ดีสำหรับดิฉันนะดิฉันใช้ไอตัว serum เป็น Scalp Lotion เขาอะค่ะ same way นะคะคล้ายๆกันคือเขาใส่สมุนไพรมาในลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยก็ work ดีมากๆคือแบบโหหนึ่งใน Ride or Die เลยอะ item ที่แบบ swear by ตลอดกาลตลอดชีวิตไม่มีใช้แล้วจะร้องไห้ คือชอบมากๆนะคะงานผมเขาว่าดีมากแล้วก็งาน foot gel ของเขาก็ดีมากคือชอบทุกตัวยกเว้นตัวที่เป็นตัวชูโรงของเขานั่นเองที่แบบใช้กับใบหน้านะคะคือดิฉันไม่เหมาะอะไรกับ ของ Kamedis ที่เป็นในส่วนใบหน้าเลย นั่นเอง มันก็เลยเป็นความหมายได้อย่างหนึ่งว่า ดิฉันใช้ครีมของเขาก็รู้สึกใน way เดียวกัน พอมาใช้ตัวนี้ที่เป็น serum ก็รู้สึกใน way เดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดที่จะลองตัวนี้แล้วมีลักษณะผิวคล้ายๆกับดิฉัน มี condition ที่ใกล้เคียงกันเอาลืมบอกสภาพผิวเนาะ สภาพผิวดิฉันเป็นคนแห้งนะคะ แห้งขาดน้ำมัน แล้วก็ขาดน้ำ รวมถึงเป็น rosacea แล้วก็ eczema นะคะ ต้อง บอกว่ามีประวัติสิ มีประวัติเป็น rosacea แล้วก็เป็น eczema นะคะ ตอนนี้โอเคแล้ว แล้วก็คุณอาจจะเห็นได้ว่าหน้ามันมีความมันมีอะไรเกิดขึ้นนะ คือตอนนี้ balance ของผิวของดิฉันอะมันพังพีไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยด้วยความที่มันเป็น barrier protecting serum อะมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่เอามาไว้เพื่อกู้ผิวในจังหวะที่ผิวพัง มันอาจจะเป็นระยะของการที่ผิวปกติแล้วก็ไปใช้เพื่อแบบป้องกันมลพิษมลภาวะอะไรว่าไปนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่อาจจะบอกว่าตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับในสถานการณ์แบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ไม่ได้เหมาะกับสถานการณ์ที่ผิวแบบประกันผิวพังนะคะ อาจจะเป็นการปกป้องประกันผิวที่แข็งแรงอยู่แล้ว ไม่ให้มันอ่อนแอลงไปอะไรประมาณนี้นี่แหละ แล้วก็ยังดิฉันก็การันตีให้คุณไม่ได้นะคะ ว่าควรใช้ในกรณีไหนแล้วโอเค คืออย่างที่บอกว่าดิฉันก็ไม่ได้อยากจะให้ผิวมันพังไปมากกว่านี้นะ แล้วเรา experience ความไม่โอเคกับการใช้มาแล้วอะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องคาดหวังว่าในอนาคตดิฉันจะใช้เขาอีกนะคะ เพราะว่าดิฉันอาจจะไม่ได้มาที่ตัวนี้อีกต่อไป เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วว่ามันไม่โอเคนะ เราก็อาจจะไม่ดันทุรังไปถึงเบอร์นั้นนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันกู้ผิวยาก แล้วดิฉันก็คือใช้อะไรไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นเหตุผลด้วยแหละที่มาทำรีวิวนะคะ เป็นเหตุผลที่มีช่องนี้ขึ้นมาด้วยนะคะอ่ะ long story short ก็คือไม่ work กับดิฉันแค่นั้นเอง รอใครที่ work ยินดีด้วยนะคะลางเนื้อชอบลางยาบอกกันเสมอ อันนี้ให้ดู finish ทั้งหมดแบบ dry down ค่ะ ถ้าคุณทาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีบางช่วงที่แบบมีฟิล์มใสๆเคลือบอยู่นะคะ ก็คือเวลาคุณทาไปแล้วคุณเกลี่ยดีๆก็จะเป็นแบบนั้น แต่ที่คุณเห็นว่ามันมีเหลืองๆเนี่ย ก็คือดิฉันจงใจที่จะ ไม่เกลี่ยให้มันละเอียดขนาดนั้น เพื่อที่ว่าคุณจะได้เห็นชัดขึ้นมานิดนึงนะคะ ว่ามันเป็นในลักษณะแบบไหน ก็นี่นะคะ มันจะมีความหนึบเล็กน้อย แต่ถามว่ามันไหม มันก็ไม่ได้มันขนาดนั้นนะคะ มันก็มีความโอเค มีความรู้สึกได้ว่าคลุมผิว แต่ก็ไม่ได้แบบ โอ้โห มันแผลบอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้มี oil นะคะ นี่ เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่กำลังรอดูรีวิวของตัวนี้อยู่เนี่ย ก็ เนี่ยแหละค่ะ มาแล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิป ถ้าเกิดว่าคุณชอบรีวิวของดิฉัน อยากเป็นกำลังใจให้ดิฉันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Milady Ruyi ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กันให้หน่อยก็ดีนะคะ จะเป็นกำลังใจให้กับดิฉันดีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ยุ่งนิดนึง แต่ว่ายังไม่เลิกทำนะถ้าเกิดว่าคุณอยากดูตัวไหนคุณก็ลองทักๆมาได้นะคะ เพราะว่าบางทีดิฉันก็มี list จะทำเยอะ แต่มันแบบ งานทำมาหากินก็ต้องทำนะคะ เลี้ยงชีวิตต่อไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย